และนี่คือ 4 วิธีที่ทำให้คุณได้คุยกับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจสั่งซื้อครับ คุณครับบางทีเนี่ยเราเข้าไปขายสินค้าให้กับในโรงงานในบริษัท ขายสินค้าประเภท B2B อะนะครับ แล้วมันมีคำพูดหนึ่งตลกมากเลยเขาบอกว่า จงมั่นใจว่าคุณไม่ได้คุยกับคนกวาดพื้นครับ นั่นคือ คุณต้องไปคุยคนผู้มีอำนาจ ไม่งั้นการที่คุณไป present แล้วไปเจอคนที่ไม่มีอำนาจ มันเปล่าประโยชน์ครับ เพราะว่าคุณ present ไปต่อให้เขาชอบมันก็โอกาสที่เขาจะนำเสนอไปให้กับคนที่มีอำนาจ มันมี 2 อย่างนะฮะคือรู้เพื่อซื้อกับรู้เพื่อขาย คุณไปคาดหวังว่าให้คนที่เขารู้เพื่อซื้ออ่ะคุณไปอธิบายให้กับนาย A แล้วหวังว่าจะนาย A จะไปอธิบายให้กับนาย B นาย B จะไปอธิบายให้กับนาย C ยากครับ แล้วจะให้นาย C เข้าใจเหมือนกับที่นาย A เข้าใจเหมือนกับที่เราไปอธิบายโดยตรงมันไม่ได้ครับคุณเคยเล่นเกมบอกใบ้คำไหมครับ ที่คนแรก พูดแล้วก็บอกให้คน 2 คน 3 คน 4 คน 5 บอกบอกต่อๆไปเรื่อยครับ สุดท้ายแล้ว message คนหลังกับ message คนแรกนี่คนละเรื่องเลยนะครับ เหมือนกันเพราะเวลาคุณไป present สินค้าเนี่ยจงมั่นใจว่าคุณเข้าไปคุยกับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วทำยังไงคุณถึงจะมั่นใจว่าคุณไปเจอคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจครับ ข้อที่1ครับทุกครั้งที่คุณ นัด คนเข้าไปเนี่ยจงนัดคนในระดับผู้จัดการครับ แน่นอนในสินค้าของคุณไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสินค้าจะถูกตัดสินโดย ผู้จัดการ แต่ถ้าเกิดสินค้าคุณแพงกว่านั้นอาจจะต้องเหนือกว่าระดับผู้จัดการนะ ขึ้นไปอีก อย่างแรก อย่างที่สองครับ คนที่คุณนัดไปคุยหรือคนที่โอเปอเรเตอร์ โอนสายคุณให้นัดเจอเขาหรือมีคนนัดให้เนี่ยสำคัญคือ คุณต้องถามตำแหน่งเขาครับ ว่าตำแหน่งเขาคือตำแหน่งอะไร อย่าไปคุยแค่คุณสมชายที่คุณไม่รู้ว่าคุณสมชายตำแหน่งอะไรครับ สามครับคือระเบียบ ของบริษัทฮะ คือ คุณจะต้องรู้ระเบียบของบริษัทว่าระเบียบของบริษัทเขาเนี่ยในสินค้าระดับนี้เนี่ย ใครเป็นคนตัดสินใจฮะ และสุดท้ายข้อ 4 ครับ คือคุณต้องรู้ process กระบวนการตัดสินใจ บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจไม่ได้เกิดขึ้นโดยคนคนเดียวนะ แต่นาย A รับเรื่อง แล้วนาย A ต้องส่งบอร์ดพิจารณาคุณจะต้องรู้ลำดับของการตัดสินใจว่ามีใครบ้าง แล้วพยายามที่จะขอเข้าพบ ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจในแต่ละครั้งครับ พอเวลาผมจะขายซอฟต์แวร์อุตสาหกรรม เข้าไปในระบบโรงงานที่มีระดับหลาย ๆ ขั้นตอนเนี่ยผมก็ใช้ 4 วิธีการนี้ครับ เจาะให้ถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ เรามีอีกเยอะมากเลยนะครับ ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้กว่า 1,000 บทเรียน หรือคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยส่งบทเรียนอัปเดตทุกเช้า เรามีบทเรียนอัปเดตทุก7โมงครึ่งนะครับ คุณสามารถติดตามที่ Line @banksupakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ